สวัสดีเพื่อนๆชาวเพจลองดูทุกคนนะคะ และทริปนี้ปอก็พาทุกคนมาลองดูกันที่สุพรรณบุรีนะคะทุกคนแต่เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่ไหนกัน รอลองดูเลย
Who at the door?
เรามาแล้วมันเงียบสงบสนุก แล้วก็มีความสุข
You've come for by the cold light of the moon, your face in the essence of gloom. Mm.
และหลังจากไหว้พระเสร็จเราก็ขอมาหาอะไรทานกันนะคะ ทุกคนเราก็ลอง search ใน Google เนาะแล้วก็เจอร้านนี้ค่ะ สุรชัยปลาเผาเผาเผาเขาบอกว่าร้านเนี้ยคืออาหารอร่อย ราคาไม่แพง ก็พอดูราคาแล้วก็ถือว่าโอเคนะ แบบเก้าสิบร้อยร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นปลาแบบปลาเผาปลาทอดปลาอะไรเงี้ยก็คือตามน้ำหนักเนาะแต่ว่าที่เนี่ยมีของเด็ดคือปลาช่อนอบฟาง แต่เนื่องจากเราไม่กินปลาช่อน ก็เลยเสียใจนะคะ ครั้งนี้เราก็เลยจัดเมนูแบบเบาๆไปสี่เมนูเบาไหมไม่รู้
I said, make no mistake, it kills me to see you in this state.
เราแอบไป search มาคือปลาม้าตัวใหญ่มากค่ะ อืม กุ้งฝอยทอด กรอบมาก คือดี ถือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้นะ เพราะว่าอาหารมาเร็วมาก อร่อยอ่ะ คือเขาทำชิ้นหนา ปลาที่นี่ดังก็เลยสั่งแต่ปลาทั้งนั้นเลย แต่ก็รู้สึกว่าอร่อยจริงนะ ขอหอบกลับบ้าน อันนี้เป็นกุ้งฝอยค่ะ เป็นเมนูที่สามารถหอบกลับได้ คือกุ้งฝอยอร่อยมากนะทุกคน คือมันกรอบไม่มัน แล้วคือดีเวอร์ๆ แต่ว่ามันเยอะมากแล้วก็เลยไม่ไหวอิ่ม <laughs> ถ้าสมมติว่าใครมาสุพรรณนะคะ ก็สามารถแวะมาได้นะคะ ที่ร้านสุรชัยปลาเผา แนะนำว่าถ้าใครมาที่นี่มาลองดูนะคะ ไปค่ะทุกคน และที่พักในทริปนี้ที่สุพรรณบุรีคือ CAMPmore camp and café เป็นที่พักที่วิวดีมากบอกเลยเป็นเหมือน unseen ของสุพรรณที่เราสมควรแก่การมาลองดูนะคะทุกคน คือที่พักที่ปอพักเนี่ยจะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าออกทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน <laughs> คือวิวแบบตะการตา อย่ารอช้าขับรถก่อนดีกว่า <laughs> ไปเจอกันที่พักได้เลยค่ะ
I'd been thinking, but nothing ever came from
อยากไปเจอที่สวยๆ แต่ถนนที่ผ่านเนี่ย สวยจริงๆ
endless waiting, hoping that you'd react. 'Cause when I saw you move, thought, oh, she's a dancer, oh, she's a danger, the way she makes. So take your chance, 'cause she's spinning so
และเราก็มาถึงที่พักของเราแล้ว หลังจากขับรถแบบตะขูตะขาวมากทางเข้านะคะ และที่นี่ก็คือ Camp More Camp and Cafe นะคะ ที่สุพรรณบุรีนะทุกคน เมื่อกี้ปอปอก็ไปเช็คอินมาเรียบร้อย ได้ห้องพักคือห้องสองนะคะ จะเป็นห้องอยู่ที่ด้านหน้าเลย แล้วก็อันนี้เป็น Welcome Drink ของเขานะคะทุกคน คือพอเราขับเข้ามาจากทางที่มันโหดร้ายมากๆเนาะ พอถึงปุ๊บเนี่ยเราเห็นแบบวิวแบบเนี้ย คือมันสวยมาก มันสวยแบบ โคตรคุ้มค่าเลย โอ้ยแต่ว่ามันดีมากจริงๆ หรือถ้าสมมติใครไม่ได้อยากมาพักก็มาคาเฟ่ของเขาได้ก็คือวิวเดียวกันที่สวยอลังการ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเราดีกว่าว่าเป็นยังไง ตามไปเลย
Blow the dust off your life. One quick decision with no thinking twice. Go with the feeling, it's all in your hands here.
และนี้นะคะก็เป็นบ้านพักของเรานะคะ ทุกคนชื่อว่านอร์ดิกนะคะ คือบ้านแบบนอร์ดิกเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่หลังราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อคืนรวมอาหารเช้าแล้วนะคะ ทุกคน คือที่เนี่ยเขามีบ้านให้พักหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนอร์ดิกหรือว่าจะเป็นอีกแบบนึงก็คือเป็น Airstream นะคะ สามารถพักได้ถึงสี่คน จะเป็นเหมือนแบบ แคปซูลประมาณนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มาสาย tent สายชิลเนี่ยก็คนละ สองร้อย บาทเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็น tent เนี่ยจะไม่รวมอาหารเช้านะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกัน คือสวยมากอ่ะ
One word and everything can change.
ไปค่ะ เข้าไปชมห้องพักพร้อมๆกัน ชึ้งชึ้ง และนี่ก็เป็นห้องพักของเรา <laughs> เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อน อันนี้คือโซนห้องน้ำนะทุกคน เขาก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้นะคะ ถือว่าโอเค มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็บรรยากาศห้องเป็นแบบนี้ คือน่ารักมาก ดูดิ ดูการตกแต่งของเขาเป็นสีขาวแล้วนะคะ แล้วก็ตัดด้วยไม้นะคะทุกคน แล้วก็พอเปิดไปก็จะเป็นวิวแบบอลังการอ่ะ มันดีมากจริงๆ ทึ่นๆ อันนี้คือวิวที่ทุกคนจะได้เห็น ที่พักของเรา เห็น แล้วเขาก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งนะคะทุกคน เป็นแบบนี้ เป็นโต๊ะเก้าอี้แบบใส่แคมป์เลย เนี่ยสามารถนั่งชิลๆแบบนี้ ถ้าแดดเบากว่านี้อีกนิดนึงก็คงจะดี เกือบคว่ำด้วย คือจริงๆแล้วอ่ะสุพรรณใกล้จากกรุงเทพมากนะทุกคน คือปอปักมาจากกรุงเทพใช่ไหมก็คือสองร้อยยี่สิบโลขับมาก็ประมาณสามชั่วโมงกว่า เราได้วิวแบบคุ้มค่าตะการตาและเงียบสงบ มันดีมากจริงๆ แล้วราคาแค่ สองพันห้าร้อย บาท ทีแรกอ่ะแอบคิดว่าจังหวัดสุพรรณอ่ะไม่น่ามีอะไร แต่แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ มีอย่างที่ทุกคนเห็น มีอาหารอร่อยแล้วก็มีวิวดีๆแบบนี้ เฮ้ย ดีมากเลย
This old road less traveled leads through the open field. The breeze blows where we go, all of the world stands still. There is nothing and no one that could be in our way. It's just me and it's you in this moment.
และตรงนี้นะคะก็เป็นโซนบรรยากาศของที่พักของเรานะคะ ซึ่งวิวดีมากๆ ตอนนี้คือพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะคะ เราก็เลยมาเจอพี่เจ้าของเขาแอบจะขอเล่นเจ็ตสกีซะหน่อย แล้วก็ให้พี่เขาสอนกันแบบเรียวๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็เขาบอกว่าครึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ สิบห้านาที ห้าร้อยห้าสิบ ครึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน แล้วก็เต็มชั่วโมงคือ หนึ่งพันแปดร้อย มาเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะเล่นได้สักกี่น้ำ ไปค่ะ เชิญเลยค่ะ <laughs> พี่เขาบอกพี่เขาเขินกล้องนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาสอน
โอ้โห
อันนี้เขาว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เรานะคะ
นี่ครับใส่เสื้อ
ใส่เสื้อก่อน เออใช่
ไม่ตกครับ
ไม่ตก หมายถึง <laughs> กุญแจ
ไม่น่าไม่น่า และนี้ อันนี้เป็นกุญแจเนี่ยครับ
start stop
ใช่ พอใกล้ๆแล้วก็ดึงก็ได้เดี๋ยวพี่เสียบ
แล้วก็ดึงออกเหรอคะ
ดึงออกใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งทิ้งหนู <laughs> เดี๋ยวหนูเอา wireless ออกก่อน
ถ้าเราตกน้ำอ๋อไม่ไม่ตกหรอก
wireless ไว้ที่พี่ อืมไม่เชื่อใจตัวเองเลย หมายถึงว่าหนูกด start stop แล้วหนูก็ขัน
ไม่ไม่ไม่ต้องขันแล้วครับ
ไม่ต้องขันอันนี้
เสียบ
You and I, deep and wild, full of life. Here we are, here we are now. Here we are, here we are, headed for the deep, headed for the deep and wild. Our footsteps, right and left, strong through the falling leaves.
What's seen in the distance challenge we will receive. There is nothing and no one that could be in our way.
หลังจากที่ไปเล่น ซัพบอร์ด แล้วก็กลับเองไม่ได้นะคะ จนต้อง <laughs> ขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส คือพยายามแล้ว พยายามแบบตีซ้าย ตีขวา ตีซ้าย ตีขวา แล้วมันก็เข้าป่าเป็นซะงั้น ก็เลยกลับไม่ได้ค่ะ แล้วก็ได้แบบพี่ที่โชคดีนะคะ ช่วยเหลือเรากลับฝั่ง โอ้ย คือบรรยากาศดีน่าที่จะแบบว่าลอยน้ำไปเรื่อยๆ ไปสุดฝั่งมากๆเลยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่สนุกมากกับการลองดูกับการขี่เจ็ตสกีนะคะทุกคน คือแบบถ้าใครไม่เคยขี่นะ มันดีมากอะ คือวิวมันสวย และน้ำมันก็เล่นง่ายมาก แล้วไม่คิดมาก่อนว่ามันขี่ง่ายขนาดนี้ เฮ้ย ที่นี่คืออุปกรณ์ครบมาก มีบรรยากาศที่แบบเป็นธรรมชาติที่สวยงาม วิวพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็มีทั้ง ซับบอร์ด คายัก แล้วก็เจ็ตสกีให้เราได้ลองดูนะคะ คือแบบ วิวดี น่านอนอยู่กับหญ้าอย่างนี้แล้วก็ <laughs> น่าไถตัวลงไปนอน และเดี๋ยวเราก็จะไปกินหมูกระทะ คือจริงๆอ่ะเขามีเมนูอาหารให้เราสั่งนะ แต่ว่ามัน last order ได้ที่ห้าโมง ซึ่งเรารู้ รู้สึกว่าห้าโมงอะยังไม่หิวเลย ก็เลยรู้สึกว่าสั่งหมูกระทะไว้ดีกว่านะคะ แล้วก็ค่อยไปนั่งทานปิ้งย่างหน้าห้องแบบชิลๆกัน เฮ้ย ดีมากๆ
You and I, deep and wild, full of life. Here we are, here we are now. Here we are, here we are, deep and wild, you and I.
และการกินหมูกระทะมื้อเย็นในวันนี้ของเราจะไม่เหมือนทุกๆรอบ เพราะว่าเราจะต้องทำเอง <laughs> เหมือนกับการมาแคมป์นั่นเองทุกคน เขาก็มีกิมมิคแบบสนุกๆนะคะ ให้ทุกคนได้แบบลองดู <laughs> ประสบการณ์ในวัยเด็กจะทำให้เราจุดไฟได้ไหม ไม่ติด เฮ้ย แล้วก็ใส่ไปในนี้เหรอ อุ้ย เฮ้ย
Full of life. Here we are, here we are now. Here we are, here we are, headed for the deep, headed for the deep and wild.
เราก็จุดไฟเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าหมูที่เขาให้มาเนี่ย คือเยอะมาก เยอะแบบดูดิ คือเต็มถ้วยนี้เลยนะ คือเต็มแบบเต็มเลย อันนี้คือเราเอา ไปแบบปิ้งย่างเรียบร้อย แล้วก็ผักคือแบบว่าเท่านี้ คือหมูเยอะกว่าผักอะ คิดดู เอาหุ่นกันเต็มที่เลย หรือว่าที่สุพรรณเขาเลี้ยงหมูใช่ปะ มันก็เลยถูกเนาะ คือเซตหมูกระทะทุกคนคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หมูอันเนี้ยก็น่าจะ สอง โลแล้ว แล้วหมูตอนเนี้ยโลละ สองร้อย กว่าบาทอะ แค่หมูก็คุ้มแล้ว แนะนำเอาผักมาเอง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นมื้ออาหารอีกมื้อหนึ่งที่ดีเหลือเกินนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะนั่งกินท่ามกลางแบบวิวที่สวยมากๆในยามที่เรามองเห็น ถึงแม้ตอนนี้มันจะมองไม่เห็นก็ตามนะ แต่เรารู้สึกว่ามันเงียบสงบแล้วก็ดีต่อใจเหมือนเดิมเลยอะ แล้วอากาศมันก็คือแบบเย็นๆสบายๆ ไม่ได้ร้อนเหมือนตอนกลางวันนะ คือมันดีมากๆ ที่นี่เป็นอะไรที่เป็นอีกที่หนึ่งที่ปอรู้สึกว่า perfect <chuckles> คือชอบเลย รู้สึกว่าเรามาแล้วมันเงียบสงบ สนุก แล้วก็มีความสุข <chuckles> ไปค่ะ มันจะสุขมากกว่านี้ถ้าเราได้กินข้าวแล้วก็นอนเลย <laughs> มันเหมือนกับเราได้มาพักจริงๆเลยอะ เพราะว่าที่นี่มันเงียบมากๆ มันเงียบแบบ ไม่ต้องรับรู้โลกภายนอก เหมือนแบบฉันตัดขาดเลย แต่อินเทอร์เน็ตมีนะ <chuckles> ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วก็ล่ำลาคืนนี้กันด้วยอาหารมื้อนี้มื้อหมูกระทะนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในเช้าวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์กินข้าวก่อน <chuckles>
Driving through the mountains, rolling down my window, feel the warmth upon my skin.
สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน บอกเลยว่าเมื่อคืนคือนอนดีมาก คือตอนกลางคืนก็จะแบบได้ยินเสียงแบบนกเสียงธรรมชาติแบบดีอะ ขนาดเรานอนบ้านนะ เรายังรู้สึกแบบธรรมชาติมากๆเลยอะ ถ้าใครสาย tent นี่ก็คงแบบพลาด ไม่ได้แน่นอน
It's a good life.
แล้ววิวก็คือยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะทุกคน คือตอนนี้เรากำลังรออาหารเช้าอยู่ แต่การที่ได้มานั่งอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากๆเลยนะ แอบเสียดายนิดนึงคือว่าตอนนี้ฝุ่นเยอะมากนะคะ เฮ้ย ไม่งั้นเราก็จะเห็นแบบปลอดโปร่งโล่งสบาย ดีอะ บรรยากาศมันช่างดีเหลือเกิน แล้วบอกเลยนะทุกคนว่าเมื่อคืนน่ะเราว่าเย็นแล้วใช่เปล่า คือตื่นเช้ามาเย็นแบบเย็นมาก เย็นเหมือนหน้าหนาวอะ
We dance under the evergreens.
มันฟิน
Oh, it's a good life It's a good life.
อากาศยังเย็นอยู่เลยอะขนาดตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งจะสิบโมงแล้วนะทุกคน อากาศยังดีมากอยู่เลย คือเขาบอกว่าที่เนี่ยถ้าหน้าร้อนนะบางทีเขาก็อาจจะปล่อยน้ำนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำ เพราะฉะนั้นแล้ววิวอย่างเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนไป แต่ว่าปอเชื่อว่าความเป็นธรรมชาติมันก็ยังคงสวยงามอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะมาฤดูไหน เพราะว่ามันมีเสน่ห์ของมัน เหมือนที่เรามาในหน้าร้อนตอนนี้คือเขายังไม่ปล่อยน้ำเนาะ มันก็คือสวยมาก
It's a good life. Oh, it's a good life. It's a good life. Oh, it's a good life. Isn't
แล้วเราก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เราก็จะมาชมรถบ้านกัน เขาเรียกว่าเป็น Airstream สามารถพักได้สี่คนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย วิวคือดีมาก อันนี้คืออยู่ข้างหน้าสุดเลยนะคะ เขาก็จะมีนี่นะ มีโต๊ะให้นั่ง มีที่ปิ้งย่างให้พร้อม มีไฟสามารถแบบต่อไฟได้ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างใน นี่พอเข้ามานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนอน นอนตรงนี้ เฮ้ย มันก็ไม่ได้เล็กแคบอึดอัดอะไรนะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ สามารถประกอบอาหารได้ มีเตา มีอะไรให้พร้อม อุปกรณ์เครื่องเคียงพร้อม มีตู้เย็นให้ด้วย คือดีมาก อันนี้ก็ไว้ใส่ของ ส่วนตรงนี้ก็นอนได้อีกสองคนนะคะ แล้วก็เป็นโซน น่าจะห้องน้ำไหม ตึ้งๆ ห้องน้ำก็เล็กกระทัดรัดมากๆเลย ม่านก็จะเปิดได้แบบนี้นะคะทุกคนก็คือตื่นมาแล้วก็แบบ ดีๆ <laughs> ก็สมมติว่าใครมาสี่คนอยากนอนแบบประสบการณ์ใหม่ๆ ก็สามารถมานอนกันได้นะคะ ที่ Airstream ที่ Airstream ไม่ใช่ เป็นแบบรถบ้านเนาะ Airstream นะคะทุกคน หลังนี้ก็คือ สี่พัน บาท รวมอาหารเช้าแล้วด้วย ก็ถือว่าโอเคนะ สี่คนเหมือนตกคนละพัน หรือว่าถ้าเราอยากแบบนอนสบายๆมากันสองคนก็ไปแบบ บ้านนอร์ดิกนะคะ หรือว่าใครเป็นสาย tent ก็ สามารถมากันได้ <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งทานแบบชิลๆวิวดีๆแบบนี้นะคะทุกคน ก็ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยกำลังหาที่พักใหม่ๆเนาะแบบท่องเที่ยวแบบ unseen นะคะ แต่ว่ามาชิลๆน่ะใกล้กรุงเทพก็สามารถมากันได้นะคะ ที่ Camp More Camp and Cafe นะคะ เขาอยู่ที่สุพรรณบุรี จะอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะทุกคน คือมันจะติดกับฝั่งกาญจนบุรีอ่ะ คือข้ามไปก็คือการแล้วอ่ะ คือใกล้มาก ใครมาก็สามใครที่จะมานะคะ ก็สามารถ inbox ติดต่อเขาไปได้นะคะ ก็คือที่นี่จะมีอยู่ สาม แบบนะสำหรับที่พัก ก็คือแบบ tent นะคะ มาก่อนจองก่อน ใครอยากหน้าก็มาเร็วๆ <laughs> แบบที่สองก็คือที่ปวนอนนะคะ ก็คือเป็นบ้านนอร์ดิกเนาะ แล้วก็แบบที่สามก็คือ Airstream นะคะ เป็นรถบ้านนะ นอนได้สี่คนนะคะ เดี๋ยวราคาก็จะขึ้นไว้ให้ อ่ะพูดเลยก็ได้เนาะ <laughs> คือราคาสำหรับคนนอน tent เนี่ยก็คือคนละ สองร้อย บาทเท่านั้น เขาก็จะมีห้องน้ำให้นะคะ แต่ว่าไม่มีอาหารเช้าเนาะ สายแคมป์ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาแน่ๆ <laughs> ส่วนถ้าแบบที่ปปนอนนะคะ เป็นบ้านนอร์ดิกเนาะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าราคาดี รวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะ แล้วก็แบบที่สามก็คือ Airstream นะคะ เป็นบ้าน เป็นรถบ้านนะคะ ที่นอนได้ถึง สี่ คนด้วยกันเนาะ แล้วก็จะมีพื้นที่แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยปิ้งย่างแล้วก็นั่งชิลๆ วิวแบบนี้เลย <laughs> ห้องนี้ราคา สี่พัน บาทนะ รวมอาหารเช้าเหมือนกัน สำหรับคนที่นอนแบบบ้านเนี่ยก็คือไม่สามารถนำสัตว์เข้าไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสาย tent เนี่ยก็คือนำน้องมาได้นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องอะไรก็ตามสามารถนำมาได้เลย สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ใน YouTube ที่ porporlongdo นะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วย แล้วเรามารอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าปอจะพาทุกคนไปลองดูอะไรลองดูที่ไหนนะ เฮ้ยบอกเลยไม่น่าเชื่อว่าสุพรรณจะมี unseen ดีๆแบบนี้ ต่อไปสุพรรณไม่ใช่เมืองผ่านแล้วนะ ไม่ใช่เมืองรอง ต้องเป็นเมืองเอกหรอ <laughs> เมืองหลัก ดีจังเลย
You love me, your goodness always follows me. In this divine communion between God and humans, we walk back where the garden goes. It's a good life. Oh, it's a good life.